ไปดูกันกับบรรยากาศในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะคุณผู้ชมคะบรรยากาศการฉีดวัคซีนของที่นั่นนะคะ นอกจากจะเป็นทางด้านของพี่น้องประชาชนทั่วไปแล้ว บุคลากรทางการศึกษาก็ตบเท้าเข้าไปฉีดวัคซีนกัน เพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการเปิดภาคเรียนในวันที่ 14 มิถุนายนนี้ค่ะ บรรยากาศการฉีดวัคซีนที่จังหวัดอุทัยธานีนั้นได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งในวันที่ 10 วันนี้นั่นเองประชาชนที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยไปลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ก็เข้ารับการฉีดวัคซีนในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี แล้วก็ได้เดินทางไปที่ศูนย์กีฬาเยาวชนเทศบาลเมืองอุทัยธานี สถานที่ฉีดวัคซีนของอำเภอเมืองนะคะ โดยมีแพทย์พยาบาลและก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องของโรงพยาบาลอุทัยธานีมาให้บริการฉีดวัคซีนให้กับประชาชน 7 กลุ่มเสี่ยง โรคเรื้อรังแล้วก็คณะครู รวมทั้งบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุทัยธานีเขต1แล้วในวันนี้เองก็จะเป็นโควต้าการฉีดวัคซีนเนี่ยที่ได้รับเลยคือ 661 โดสด้วยกันค่ะ
ทางด้านของคุณสุภพงษาจันทรังนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต1เนี่ยก็ได้เดินทางมาให้กำลังใจกับข้าราชการครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษานะครับในสังกัดเขตพื้นที่อำเภอเมืองอุทัยธานีนะครับที่เข้ารับการฉีดวัคซีนจำนวน 201 คนนะครับสำหรับการฉีดวัคซีนในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการสร้างความมั่นใจในการป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 ให้กับบุคลากรทางการศึกษานะครับรวมถึงผู้ปกครองเพื่อรับการเปิดภาคเรียนในวันที่ 14 มิถุนายนนี้นะฮะก็ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 ของกรุงเทพมหานครส่วนกลางของเราเนี่ยนะฮะก็มีมติยืนยันแล้วนะฮะบอกว่าสามารถที่จะเปิดให้นักเรียนไปโรงเรียนได้ 14 มิถุนายนนี้พร้อมกันทั่วประเทศอย่างแน่นอนนะครับยกเว้นในพื้นที่ 4 จังหวัดก็คือพื้นที่สีแดงเข้มครับในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีแล้วก็สมุทรปราการนะครับผ่านการเรียนการสอน 5 รูปแบบด้วยกันนะฮะก็คือ on air ออนไลน์ on demand นะครับ on site แล้วก็ on hand นั่นเองนะครับนี่คือวิถีใหม่ของน้องๆเยาวชนนะฮะในการศึกษาครับ
ใช่แล้วค่ะ ถือว่าเป็นการให้ความใส่ใจกับเรื่องของการป้องกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับที่นี่เพราะว่าเราคุณครูปลอดภัย
ครับ
เด็กๆก็จะปลอดภัยตามไปด้วย ผู้ปกครองก็อุ่นใจค่ะ